ขอบคุณครับบ้านหนองจานช่วงเที่ยงวันนี้ต้องบอกว่าคึกคักเป็นอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากว่าคุณกันจอมพลังนำตู้คอนเทนเนอร์จำนวนสี่ใบแรกเข้ามายังพื้นที่บ้านหนองจานเมื่อสักครู่ก็จอดบริเวณถนนศรีเพญตอนนี้เข้าไปยังบริเวณหน้าแนวแล้วหนึ่งคันนะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับนั่นก็คือรถตู้คอนเทนเนอร์ของ ที่สนับสนุนโดยมูลนิธิกันจอมพลังแล้วก็ เอฟ ซี กันจอมพลังครับอย่างที่ป้ายด้านหลังตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยกำลังถอยเข้ามานะครับถอยเข้ามาโดยวิธีการก็คือเดี๋ยวจะพอถอยแล้วก็จะหักรถนะครับไปทางขวามือเข้าไปทางซอย เข้าไปทางถนนทางขวามือนะฮะ แล้วจากนั้นหักเข้าไปแป๊บนิดนึงนะฮะ อ่ะตอนนี้รู้สึกว่าจะถอยเข้ามาตรงนะครับแล้วเดี๋ยว ทางคนขับรถเทรลเลอร์เนี่ยก็จะหักซ้ายสุดเพื่อที่จะเข้าซอยซ้ายมือซอยนี้จะเข้าไปบริเวณหน้าแนวนะครับซึ่งอยู่ห่างจากถนนศรีเพ็ญเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะครับเดี๋ยวดูกันว่า คน